การดูแลลูกโค ลูกโคตั้งแต่แรกเกิดถึงหย่านมเป็นระยะที่อันตรายมาก เกษตรกรควรเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษ 1. ทันทีที่ลูกโคคลอดออกมา ควรพิจารณาช่วยเหลือตามความจำเป็นได้แก่ เอาน้ำเมือกที่บริเวณปากหรือจมูกออกให้หมด บางครั้งอาจมีของเหลวค้างในทางเดินหายใจ ให้ช่วยโดยจับขาหลังยกขึ้นให้หัวห้อยลง หากลูกโคแน่นิ่งไม่หายใจ ช่วยดึงลิ้นออกมาจากปาก หรืออาจช่วยหายใจโดยการเป่าปากหรือผายปอด เมื่อโคถอนหายใจหรือไอ แสดงว่าชีวิตของลูกโคเริ่มขึ้นแล้ว ใช้ผ้าเช็ดถูให้ทั่วตัวลูกโคให้แห้ง หรือใช้น้ำเกลือทาลูกโคเพื่อกระตุ้นให้แม่โคเลียลูก ใช้ด้ายผูกสายสะดือห่างจากพื้นท้องประมาณ 5 เซนติเมตร ใช้กรรไกรสะอาด ตัดแล้วทายาทิงเจอร์ไอโอดีน เพื่อป้องกันสะดืออักเสบและไส้เลื่อน ปกติโคจะลุกขึ้นยืนกินนมแม่โคภายใน 1 ชั่วโมงหลังคลอด นมโคระยะแรกเรียกว่านมน้ำเหลือง สำคัญมากที่สุด มีคุณค่าสูง และมีภูมิต้านทานโรคต้องให้ลูกโคกินให้ได้โดยเร็วที่สุด หากลูกโคไม่สามารถกินนมได้เอง ควรจับอุ้มให้ดูดนม หรือรีดนมจากแม่มาป้อนให้โคกิน ภายใน 3-4 ชั่วโมงหลังคลอด จนกว่าลูกจะแข็งแรง แม่และลูกโคคลอดใหม่ไม่ควรปล่อยตามฝูง ควรแยกเลี้ยงให้แข็งแรงดีก่อน 2. การหย่านมลูกโค เกษตรกรทั่วไปมักจะปล่อยให้ลูกโคอยู่กับแม่โคจนกระทั่งแม่คลอดลูกตัวใหม่ ซึ่งจะส่งผลเสียต่อสุขภาพแม่โคท้อง จะทำให้สุขภาพแม่โคทรุดโทรม มีผลให้การเป็นสัดครั้งต่อไปล่าช้า และให้ลูกห่างออกไป แทนที่จะได้ลูกปีละ1ตัวตามปกติ ดังนั้นจึงควรหย่านมลูกโคเมื่ออายุ 6-7 เดือน ทั้งนี้ให้คำนึงถึงสุขภาพลูกโคด้วย แผนการดูแลสุขภาพโค อายุโค 3 อาทิตย์ถึง 1 เดือน ให้ถ่ายพยาธิตัวกลมครั้งที่ 1 อายุโค 6 อาทิตย์ ให้ถ่ายพยาธิตัวกลมครั้งที่ 2 อายุโค 3-8 เดือน ให้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคบลูเซลโลซิสลูกโคตัวเมีย อายุโค 4 เดือน ให้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยเข็มที่ 1 อายุโค 4 เดือน ให้ทำเครื่องหมายประจำตัวสัตว์ อายุโค 5 เดือน ให้ฉีดวัคซีนโรคปากและเท้าเปื่อยเข็มที่ 2 ครั้งต่อไปให้ฉีดซ้ำทุก 6 เดือน อายุโค 6 เดือน ให้ฉีดวัคซีนโรคคอบวม Hemorrhagic Septicemia ให้ฉีดซ้ำทุก 1 ปี อายุโค 8 เดือนถึง 1 ปี ให้ถ่ายพยาธิตัวกลมครั้งที่ 3 และถ่ายซ้ำทุก 6 เดือน ตรวจสอบโรคพยาธิใบไม้ในตับ และทำการถ่ายพยาธิในพื้นที่ที่มีการติดโรคนี้ และควรถ่ายซ้ำทุกๆ 6 เดือน อายุโค 1 ปี ให้ตรวจโรคแท้งติดต่อและวัณโรคประจำปี โรคที่พบได้เสมอในลูกโค โรคปอดบวม เกิดจากการติดเชื้อจุลินทรีย์ในทางเดินหายใจ สัตว์จะซึม น้ำมูกไหล มีไข้ หายใจลำบาก และอาจมีความผิดปกติของระบบขับถ่ายร่วมด้วย มักเกิดในระยะที่อากาศเปลี่ยนแปลงและในฤดูฝน ลูกโคที่เป็นโรคพยาธิจะมีสุขภาพอ่อนแอ และง่ายต่อการป่วยด้วยโรคนี้ การรักษาที่ได้ผลดีต้องทำตั้งแต่ระยะเริ่มป่วยโดยใช้ยาปฏิชีวนะ เช่น เตตราไซคลิน คลอแรมฟินิคอล หรือใช้ยาซัลฟา และควรปรับปรุงสภาพแวดล้อมร่วมกับการรักษาด้วย ท้องร่วง ลูกโคที่ท้องร่วงจะมีอุจจาระเปรอะบริเวณก้นและโคนหาง หายใจเร็วขึ้น อุณหภูมิอาจปกติหรือสูงขึ้นเล็กน้อย ผอมโทรม ลูกโคอาจจะตายมีสาเหตุมาจาก 1. ลูกโคได้รับเชื้อจุลินทรีย์เข้าไปในทางปาก 2. ได้รับน้ำนมมากเกินไปหรือเปลี่ยนอาหารฉับพลัน 3. มีพยาธิ ขาดวิตามินเอ ไม่ได้รับนมน้ำเหลือง ลูกโคอ่อนแอ ง่ายต่อการติดเชื้อ การรักษาด้วยการใช้ยาปฏิชีวนะหรือซัลฟาและยาสมานลำไส้ จะต้องควบคู่ไปกับการค้นหาสาเหตุและแก้ไข ในรายที่อ่อนแอมากจำเป็นต้องให้สารบำรุงและเสริมเกลือแร่ร่วมด้วย ไส้เลื่อน เป็นการทะลักของอวัยวะในช่องท้องไปอยู่ในชั้นใต้ผิวหนัง มักพบบริเวณสะดือ ขาหนีบ และถุงอัณฑะ เข้าใจว่าเป็นกรรมพันธุ์ เราสามารถแก้ไขได้โดยพยุงกล้ามเนื้อหน้าท้อง ด้วยแถบผ้ายืด มีกาวในตัวพันรอบเอวไว้ระยะหนึ่ง จะได้ผลดีในรายที่ช่องเปิดของไส้เลื่อนไม่ใหญ่จนเกินไปนัก ช่องนี้จะปิดได้เองเมื่อโคอายุเกิน 1 ปีไปแล้ว แต่ถ้าช่องใหญ่มากอาจต้องใช้การผ่าตัด เมื่อลูกโคอายุ 2-3 เดือนขึ้นไป สะดืออักเสบ สะดืออักเสบอาจส่งผลให้ลูกโคตายด้วยโรคบาดทะยัก โรคปอดบวม หรือข้อขาอักเสบตามมาได้ จึงควรเอาใจใส่สะดือลูกโคเล็ก จนกว่าจะแน่ใจว่าไม่มีปัญหา สะดืออักเสบในลูกโคมักเกิดจากความบกพร่องในการตัดสายสะดือและความสกปรกของพื้นคอก อาการที่สังเกตพบได้ คือ สะดือชื้นแฉะ เป็นหนองมีกลิ่นเหม็น ลูกโคยืนหลังโก่งและซึม การแก้ไข 1. จับลูกโคนอนตะแคง โกนขนบริเวณรอบสะดือให้กว้าง 2. ทำความสะอาดแผลด้วยน้ำสะอาด หรือน้ำยาฆ่าเชื้อ เช็ดล้างเอาหนองออกให้หมด ถ้าแผลเป็นโพรง ให้ใช้สำลีพันปลายไม้สอดเข้าไปทำความสะอาด 3. ถ้าเกิดเป็นถุงฝี ให้กรีดผ่าปากถุงฝีออกให้กว้างพอ แล้วขูดทำลายถุงฝีให้หมด 4. เช็ดแผลด้วยทิงเจอร์ไอโอดีน 5. ถ้าเป็นฝีหรือมีโพรง ให้ยัดหมุดและรักษาเช่นเดียวกับการรักษาฝี 6. พ่นยากันแมลงตอม 7. ล้างแผลใส่ยาทุกวันจนแผลหาย ข้อขาบวม สาเหตุ 1. มักเกิดจากการตัดสายสะดือไม่ดี ทำให้เชื้อโรคเข้ากระแสโลหิตและเข้าข้อ 2. การเลี้ยงลูกโคตามพื้นคอกที่หยาบสกปรก อาการ ลูกโคมีข้อขาอักเสบ บวมร้อนทำให้ลุกยาก เจ็บปวด และมักมีปัญหาอื่นๆตามมา เช่น ปอดบวม ภาวะโลหิตเป็นพิษ การรักษา ถ้ามีแผลให้รักษาแผลและเลือกให้ยาปฏิชีวนะ เช่น ยาเพนิซิลลิน และสเตรปโตไมซิน พร้อมจัดให้ลูกโคอยู่ในคอกที่สะอาดและแห้ง มีฟางที่สะอาดปูรองนอน ป้องกันข้อที่อักเสบเสียดสีกับพื้นคอก ปัสสาวะปนเลือด ในลูกโคที่กินน้ำมากและอาหารไม่เพียงพอ จะทำให้ลูกโคปัสสาวะปนเลือด ถ้าลูกโคไม่แสดงความผิดปกติอื่นใดก็ไม่เป็นอันตราย เพียงลดปริมาณน้ำที่ให้ลง อาการก็จะหายไปเอง ถ้ามีการติดเชื้อลูกโคจะแสดงอาการไข้ ซึม ไม่กินอาหาร ในกรณีนี้ควรพิจารณาให้กินยาปฏิชีวนะร่วมด้วย กระดูกอ่อน สาเหตุ เกิดจากการขาดแคลเซียม อาการ ลูกโคเกิดใหม่จะยืนไม่มั่นคง อาจพบอาการขาโก่ง ข้อเท้าพับในระยะแรกคลอด การรักษา ในรายที่ไม่รุนแรงให้เสริมแคลเซียม ฟอสฟอรัส และให้วิตามินดีจำนวน 2-3 ครั้ง อาการจะดีขึ้น ถ้าข้อเท้าพับมาก อาจต้องทำกายภาพบำบัดหรือพันผ้าฝืนไว้ โรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อรา ส่วนใหญ่ของโรคผิวหนังชนิดนี้เกิดขึ้นจากความชื้น และความสกปรกของโรงเรือนและสิ่งปูนอน ลักษณะอาการจะเป็นแผลวงกลม ขอบแผลนูนสูง ขนาด 3-5 เซนติเมตร ไม่มีอาการคัน พบบริเวณ หัว คอ ตามลำตัว ไหล่ ให้รีบรักษาก่อนอาการจะลุกลามไปทั่วตัว การรักษา ใช้สบู่ถูแผลให้ทั่ว โกนขนให้สะอาด เพื่อเวลาทายาจะได้ถึงผิวหนัง ยาที่ให้ผลดีคือ ทิงเจอร์ไอโอดีน 2% ทาทุกวันวันละครั้งจนหาย